จัดงานเปิดตัว Grand opening อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ MI-NE COCOA ลดความอยากอาหารที่ช่วยคุมหิวได้นาน สี่ถึงหก ชั่วโมงทำให้อิ่มท้องและสามารถทานแทนมื้ออาหารได้ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารอันตราย ของเน็ตไอดอลชื่อดัง ซี อี โอ ไฟแรงอย่างมายมิ้นท์นาราและอาสัว งานนี้จัดหนักจัดเต็ม คว้าคู่จิ้นสุดฮอตจากซีรีส์วายอย่างฟรีน สโรชา จันกิมฮะ และเบ็คกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง มาเป็นพรีเซนเตอร์เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ พร้อมขนทัพดารานางงามมาร่วมงานอย่างน้ำตาลชลิตา จีน่าเดอะเฟส สายป่านอภิญญา น้ำเพชรอิสรี ฝ้ายสุภาพร กิ่งอาริยา ใบเตยปุณณิสา ยุ่นภูษณุ ดิวนิติกร และอีกมากมายณลานกิจกรรมยูเนียนมอลล์
โอ้แบบว่าประทับใจมากค่ะ คือวันนี้คนเยอะมากแล้วก็แบบโอ้อัดแน่นเลย เพราะว่าทุกๆคนออกมารอน้องทั้งสองคนนะคะ แล้วก็แบบว่าแบรนด์เรานะคะ ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้แบบน้องฟรีนกับน้องเบกกี้เป็นพรีเซนเตอร์ ดีใจอะแบบมีภูมิใจค่ะ
ดีใจมากๆเลย
ใจฟูมากค่ะวันนี้
ใจฟู
อะไรนะคะ โอ้ คือ ไมเน่โกโก้เนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยออกแบบมาเพื่อน้องฟรีนและน้องเบกกี้เท่านั้นค่ะ ค่ะ เพราะว่าคือมันเกิดจากจริง ๆ แล้วมันเกิดจากที่เราเป็นแฟนคลับน้อง แล้วก็ดูแบบว่าซีรีส์ของน้องอะค่ะ แล้วทีเนี้ยพอเราเห็นปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ขอหนึ่งตัวที่คือน้องที่เป็นน้องและต้องเป็นน้องเท่านั้น คือแบบว่าคือแฟนคลับเขาจะเรียกมาวินว่าแบบหัวหน้าลัทธิอะค่ะ เราก็เลยว่าด้วยความที่เป็นหัวหน้าเราก็ไปเลยลูกไปเลยเอา support เต็มที่
แล้วพอได้ร่วมงานกับน้องเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราชื่นชอบมาก่อน
ค่ะ โอ้ น้องน่ารักมากอ๋อ
พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์หน่อยที่เอาน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับไมเน่โกโก้นะคะ คือสายที่แบบว่าแบบว่ากินเยอะกินจุกกินจิกกินบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ คือไมเน่โกโก้เนี่ยจะทำให้คุณนะคะแบบอิ่มแล้วก็คุมหิวนานนะคะ คือใครที่กังวลว่าเวลาที่แบบเรากินเครื่องดื่มชงที่มันมีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หันมาดื่มโกโก้ก็ดีต่อสุขภาพด้วย แล้วก็หุ่นดีขึ้นด้วยนะคะ คุมหิวทั้งวันเลย แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับน้องๆด้วยนะ
อะอย่างเบกกี้กับน้อง
เพราะว่าหน้ากล่องมีสติกเกอร์แล้วก็ลายเซ็นน้องๆด้วยค่ะ
อ่ะเบกกี้กับน้องฟรีนได้ร่วมงานกับ สองท่านนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีใจมากๆค่ะ เป็นเกียรติเหมือนกันค่ะ ก็แบบว่าเป็นเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แบบน้ำชงดื่มอะไรอย่างนี้แล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้
ชอบมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ใช่
โอ้ โอ้ขอบคุณน้องๆมาก
หวังว่ายอดขายจะพุ่งเยอะๆ
เออแน่นอนอยู่แล้วด้วยพลังของน้องปังอยู่แล้ว
อ่ะฝากไว้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้อง
ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้หน่อย
อ่ะ
ครับ
ติดตามการซื้อได้ที่ไหน
เอ่อติดตามการซื้อได้ที่เพจไมมินานานะครับ แล้วก็ไมเอ่อไมเน่โกโก้ทุก channel ทุกช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter Facebook TikTok แล้วก็ออนไลน์ทุกช่องทางเลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ สติกเกอร์หน้ากล่องไมเน่โกโก้ของเราเนี่ย จะมีน้อง X อื่นๆด้วย รวมทั้งหมด ห้า X ใช่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะให้ทุกคนไปสะสมนะคะ ความมุ้งมิ้งความรัก คือต้องบอกงี้ว่าทุกท่านนะคะที่ซื้อสินค้าเราอะเริ่มต้นจากการที่รักน้อง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของ ซี อี โอ อย่างเราคือทำสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วทานแล้วเห็นผลมาให้ทุกๆคนได้กินค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ